หนึ่งประเด็นใหญ่ที่ติดตามกันมาต่อเนื่องก็คือกรณีของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตนะครับล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวเพราะว่าทางด้านสบส กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้เข้าร้องทุกข์กับทางตำรวจขอขออภัยครับทางตำรวจปคบแล้วนะครับเพื่อที่จะเอาผิดในฐานเปิดสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากลูกศิษย์เป็นศิลปินตลกชื่อดังก็คือคุณถั่วแระ เชิญยิ้มในฐานะลูกศิษย์ยืนยันว่าที่เชื่ออาจารย์เอกเพราะว่าพิสูจน์มาแล้วกับตัวเองครับ
บารมีอาจารย์ช่วยเป็นพลังให้รักษาผู้ป่วยที่อยู่เบื้องหน้า ของลูกศิษย์ให้หายเจ็บหายป่วยให้หายปวดลองอธิษฐานจิตดูครับเอาตามความเป็นจริงนะครับดีก็ดีไม่ดีก็คือไม่ดี
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นเป็นช่วงสั้นๆนี่คือการอบรม ที่มีการเปิดอบรมศาสตร์นี้นะครับโดยอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตแล้วอย่างที่เราเห็นในภาพครับบรรยากาศการอบรมศาสตร์พลังจิตรุ่นที่หกของอาจารย์เอกหรือว่านายกีรติสมคิดอายุห้าสิบสามปีที่มีการนำเอาศาสตร์พลังจิตมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยครับเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมอบรมสมัครเรียนทั้งหมดในแปดสิบเก้าคนแล้วอย่างที่เราเห็นในภาพหนึ่งในนั้นก็คือศิลปินตลกชื่อดังคุณถั่วแระ เชิญยิ้มนะครับโดยคุณถั่วแระเปิดใจกับทีมข่าวโมโนเจาะข่าวเด็ดของเรา บอกว่าหลังจาก วิธีการรักษาของอาจารย์เอกเนี่ยกลับมาถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้ง ก็เห็นว่าศาสตร์ในการรักษานี้มีมานานแล้ว และใครจะเชื่อหรือไม่นั้นถือเป็นเรื่องส่วนบุคคลซึ่งต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตนเองก่อนที่จะเชื่อและส่วนตัวที่เชื่อเพราะว่าพิสูจน์กับตัวเองมาแล้ว
ศาสตร์และศิลป์ตัวนี้มันมีมานานแสนนานมันมาเป็นร้อยร้อยปี เราจะงมงายหรือเราจะเชื่อมันอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นแหละ เราไม่เชื่อมันก็ไม่ต้องไปยุ่ง แล้วเราเชื่อ เราก็ต้องหาข้อสรุปให้ได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะเราเราเห็นกับตาเราถึงได้เชื่อ เราได้ยินกับหูเราถึงได้เชื่อ ถ้าเราไม่เห็นเราไม่ได้ยินล่ะ เราก็คงไม่เชื่อหรอก
ส่วนสองสามีภรรยาคู่นี้ครับเดินทางกันมาจากจังหวัดปทุมธานีครับก็เล่าให้กับทีมโมโนเจาะข่าวเด็ดของเราฟังบอกว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยสามียกแขนไม่ขึ้นนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณครึ่งเดือนครับและคุณหมอเนี่ยแจ้งว่าลิ่มเลือดไปอุดตันเส้นเลือดในสมองซึ่งทุกวันนี้ยังทำกายภาพอยู่แล้วพอได้เห็นอาจารย์เอกใน เฟซบุ๊ก แล้วเกิดความศรัทธาจึงขอให้ลูกชายเนี่ยพามาลองรักษาบ้างกับอาจารย์เอกครับ
แขนยกไม่ขึ้นนะครับ
แขนยกไม่ขึ้น
ครับ
เป็นเป็นมานานหรือยังครับคุณลุง
ตั้งแต่เดือนกุมภาครับ
อ๋อแล้วแล้วลุงลุงมีความเชื่อยังไงบ้างคิดว่าอาจารย์จะจะรักษาได้ไหมยังไงครับ
เขาเชื่อเต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเนี่ยศรัทธาเต็มที่เลยใช่ไหม
ค่ะก็เลยว่าเออดีนะก็เลยส่งไปให้ลูกดู
อ๋อ
ลูกก็บอกแม่ป๋าอยากไปก็ลองดู
ขณะที่ทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธเปิดเผยว่าปัจจุบันยังไม่พบศาสตร์การรักษาด้วยพลังจิตแม้ว่าจะมีบทความในต่างประเทศได้กล่าวถึงการใช้พลังจิตในการรักษาแต่เพียงเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ของหมอและคนไข้เท่านั้นยังไม่ถือว่าเป็นการขออภัยครับยังไม่ถือว่าเป็นศาสตร์ของการรักษา ซึ่งจะต้องผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือการพิสูจน์ซ้ำๆให้ได้ ว่าสามารถที่จะรักษาให้หายป่วยได้จริงอย่างกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวนี้หากเป็นเพียงคำบอกเล่าของคนไข้ก็ถือว่ายังไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้
ในการตรวจประเมินทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ตรวจประเมินแค่ครั้งเดียว มันยังต้องมีการติดตามอาการต่อเนื่องในระยะยาวด้วย เพราะในหลายกรณีที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการมาตรวจ อ่าแล้วก็บอกว่าดีขึ้น อาจจะดีขึ้นในครั้งนั้นซึ่งอาการดีขึ้นของเรื่องของกระดูกเรื่องของอาการหลายๆอย่างทั้งเรื่องตาเรื่องอะไรเนี้ยต้องเรียนอย่างนี้อาการของโรคเนี่ยในหลายกรณีเนี่ยนะครับมันก็เป็นลักษณะของการที่ ดีขึ้นเองโดยตัวของโรคเอง ในหลายกรณีเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการนะครับนวดเค้นโดยเฉพาะอย่างเรื่องของกระดูกและข้อเนี่ยนะครับหรือสัมผัสหรือกดจุดตามต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อาการปวดนั้นหายลงได้ แต่ว่ามันยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าการหายนั้นมันจะหายโดยตัวโรคเนี่ยหายไปเลยจริงหรือไม่
ซึ่งนายแพทย์วีรศักดิ์ก็เห็นว่าปรากฏการณ์นี้ส่วนหนึ่งเกิดจากผู้ป่วยไปพบแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไม่ดีขึ้นหรือว่าอาจกลัวการผ่าตัดจึงได้มองหาทางเลือกอื่นๆในการรักษาจึงกลายเป็นช่องว่างที่ทำให้ผู้ป่วยหันไปพึ่งวิธีการรักษาแบบนี้พร้อมเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันตรวจสอบเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ป่วย และล่าสุดวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบส ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบเพื่อเอาผิดกับอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตสามข้อหาก็คือความผิด เรื่องของกฎหมายสถานพยาบาล มีความผิดตามกฎหมายการประกอบวิชาชีพเวชกรรมและกฎหมายประกอบแพทย์แผนไทย